I see your monsters, I see the pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ SPK Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบยังไงอ่ะ เออ มันมันขึ้นรูปหูฟังใช่ปะแบบมันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนี้ว่าแบบใช้งานลำโพงไม่ได้เลย อืมนี่นี่เครื่องนี้เห็นไหมอืม ภาพอาจจะเบลอๆนะ เพราะว่ากล้องหลังของผมแตก โอเค ดูดูนะ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมเอาเฮ้ยคนละอัน โอเค รอรอแป๊บนึงอ่ะลองลองดูนะอ่ะน่ะเห็นไหม มันไม่มีเสียงเห็นไหมเปิดเสียงสุดแล้ว เพราะมันเป็นเสียงของหูฟัง อืม โอเค เดี๋ยวผมออกจากแอปก่อน โอเคครับ แบบผมจะมาสอนวิธีแก้โดยแอปนี้ครับ นี่ อันดับแรกเราเข้าไปครับ อืม คุณเห็นสามตัวเลือกนี้ไหม เนี่ย อืม ผมกดกดเข้าไปอันแรก ตอนนี้ก็กดอันที่สองครับ อืม ปั๊บ แล้วก็กดอันนี้ อันที่สองเหมือนกันครับ อันที่สองหมดได้อันนี้ อันสุดท้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อันที่สามนะครับ โอเค เนี่ยของผมก็ได้แล้ว อืม โอเค เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ เพื่อความอันนี้ อืม โอเค นะ ประมาณนี้ ถ้าปิดดูนะของผม ปิดแล้วเห็นไหม มันก็ขึ้นปกติแบบนี้ โอเค โอเคครับงั้นผมใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description โอเคครับงั้นผมขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยซีเกม